เจเจไปทางนู้นดิทางที่เคยมาแล้วเจจะไปทางนี้ทำไม เจ ตรงไปเออนะเออ เจ เขาบอกเจออกมา
เจ๊
เจนั้นได้
มานี้มันง่ายกว่าเนี่ยเขาว่าจริง
เจ
เฮ้ย ยังดังนี่อีกนะเอาอีกเอาอีก
มันมันเล่น
ระวังนะ
เจ เจ
โอ้ย
แต่ตรงนั้นมันลึกลงไปนะ
เออระวัง
จะจับระวัง
ไป
หานนั่นน่ะ
โอ้โห
เจ ระวังระวังมันแหลมมันแหลม ก้นกบ
น้ำมันแรงนะระวัง เฮ้ยน้ำจากที่มองเห็น
อ่าต้องขึ้นซะแล้วเด็กๆต้องขึ้นซะแล้ว
อะไรแต่นะ กว่าแต่กว่าน้ำจะขุ่นชั่วโมงหนึ่งถัดไปจากที่เด็กๆขึ้นไอ้
กว่าจะขุนงาก็ไม่
กว่าน้ำจะใส
กว่าน้ำจะขุนงาก็ไม่
ถ่ายรูปเหรอ อ้าว
เดี๋ยว
โอ๊ยหนาว
ใครเอ่ยใส่กางเกงในเก่าๆ
ใส่มาเล่นน้ำเนอะ
พี่กายเอาดูกางเกงในตัวเองก่อนด้วย
เจ๊ มึงมึงด่ากูดิวะตะโกน
น้องได้เวลาขึ้นแล้ว
ตอนนี้เจ็ดกำลังกู้ภัยสองห่วงยางน้องแนนอยู่นะคะ
นะเจ็ดเดินทางนั้นเจ็ดเดินทางนู้น
ใกล้จะได้แล้ว เดินไปทางนี้
เจ็ดเดินทางนู้น มันไม่ลื่นพี่เรามา
เห็นบอกกูไปทางไหนก็ปล่อยกูไปเถอะกูจะไปทางไหนก็ปล่อยกูไป
เออแล้วแต่ลงจะมาตรงไหนเจ็ด
แต่ว่า
ระวังระวัง
เอาไปอยู่ตรงนั้นรอรับถุงยางดีไหมเนี่ย
โยนไปเลยโยนไปเลยไม่ใช่
เออเจ็ดยนมา
แกตัวอะไรอ่ะเฮ้ยแก
จิงโจ้น้ำ
ตัวอะไรนะ
แมงปอน้
จิงโจ้น้ำ
ที่มันวิ่งวิ่งไปวิ่งมาเหรอเอ้ย
เออ
จิงโจ้น้ำจิงโจ้น้ำจิงโจ้น้ำคือ
ำเจ๊
เฮ้ยแกเฮ้ย ยา
หน่วยกู้ภัยหน่วยกู้ภัย
เหมือนกูให้ของยางสองคน
นี่ตัวฉันหรือไร ฉันต้องใช้ที่เก่าให้อันนี้คือ
แกเขาไม่อยากหล่นลงไปเขาไม่อยากเปียกแล้วอะ
ไออย่างนี้อ้วกกันดีกว่าเอ้ย